สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการใช้ Padlet แบบ Timeline ค่ะ ให้คุณครูไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Padlet นะคะ จากนั้นไปที่เว็บไซต์ Padlet นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างโฟลเดอร์ก่อนค่ะ ให้คุณครูเข้ามาที่โฟลเดอร์ใหม่ค่ะ คลิกลงไปค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วก็กดที่คำว่าส่งค่ะ จะสังเกตว่ามีโฟลเดอร์ที่สร้างขึ้นมาใหม่อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปสร้าง Padlet ค่ะ คลิกไปที่สร้าง Padlet ค่ะ แล้วเลือกมาที่ Timeline ค่ะ คลิกไปที่คำว่าเลือกค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้คุณครูไปที่ฟันเฟืองค่ะ ไปปรับแต่ง ใส่ชื่อ ใส่คำอธิบาย ตรงนี้จะใส่ไอคอนหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกพื้นหลังค่ะ เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วก็กดที่บันทึกค่ะ ให้คุณครูมาใส่หัวข้อที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ พอจิ้มลงไปจะเป็นรูปดินสอ อย่างเช่นคุณครูสอนเรื่องพุทธประวัติอยู่นะคะ คุณครูก็จะพิมพ์หัวข้อพุทธประวัติลงไป แล้วก็ไปทำการอัปโหลดไฟล์ที่เป็นรูปภาพพระพุทธเจ้า จากนั้นก็กดไปที่ Open เสร็จแล้วให้กดที่ Publish ค่ะ จากนั้นก็จะทำการแชร์ Padlet กระดานนี้นะคะ ให้กับน้องๆค่ะ ให้คุณครูไปที่คำว่าแชร์ค่ะ เสร็จแล้วไปเลือกคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ จากนั้นก็นำลิงก์นี้ไปวางไว้ในแชทให้กับน้องๆได้เลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้าไปในลิงก์แล้วนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะไปเพิ่มข้อมูลได้ที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆก็ไปคลิกที่คำว่าอัปโหลดตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกไฟล์รูปภาพ เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆสามารถที่จะพิมพ์ข้อความด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ Publish ค่ะ เมื่อคลิกที่ภาพภาพก็จะขยายใหญ่ให้ค่ะ แต่ถ้าไฟล์รูปภาพมีขนาดใหญ่เกินไปจะสังเกตว่าจะไม่โชว์ข้อความให้ เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเข้ามาที่การแก้ไขตรงจุดสามจุดนี้นะคะ ถึงจะสามารถที่จะเข้าไปเปิดดูข้อความของน้องๆได้ค่ะ ส่วนตรงนี้คือการเปลี่ยนสีพื้นหลังนะคะ เมื่อเลือกแล้วก็สามารถที่จะไปกดที่อัปเดตได้เลยค่ะ คุณครูจะทดลองทำอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ น้องๆก็จะใส่ชื่อลงไปนะคะ จากนั้นก็จะไปเลือกไฟล์รูปภาพ เสร็จแล้วก็กด Open จากนั้นก็พิมพ์ข้อความลงไปค่ะ เลือกสีพื้นหลัง เสร็จแล้วกด Publish ค่ะ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้นะคะ มีข้อความของน้องๆขึ้น เพราะว่าขนาดไฟล์ของรูปภาพไม่ได้ใหญ่เกินไปค่ะ จะทดลองอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้คือกรณีที่ไม่ใส่ไฟล์รูปภาพ แต่ว่าจะพิมพ์ข้อความลงไป Padlet แบบ Timeline ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณครูสามารถที่จะนำไปประยุกต์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้เลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ